สวัสดีครับก็เข้าสู่ Deep Dive วันนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเจาะลึกหุ้นร้านอาหารตัวหนึ่งเอ่อที่น่าสนใจมาก Texas Roadhouse หรือ TXRH ครับ ข้อมูลที่เรามีนี่ก็เอ่อครบเลยนะครับ ทั้งโมเดลธุรกิจ จุดแข็ง โอกาสแล้วก็ความเสี่ยงด้วย เป้าหมายก็คืออยากจะแกะให้เห็นกันชัดๆ ไปเลยว่าทำไม TXRH ถึงแบบมัดใจลูกค้าได้เหนียวแน่นขนาดนี้ จนมีคนเรียกว่าสร้างการผูกขาดทางใจได้เลยนะ โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากเขาทำเงินยังไงก่อนเลย ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมานะ คือขายอาหารเครื่องดื่มในร้าน
ค่ะ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ครับผม เน้นพวกสเต็กซี่โครง บรรยากาศแบบครอบครัวหน่อย แล้วที่สำคัญเลยคือความรู้สึกคุ้มค่า
อันนี้เป็น keyword สำคัญเขาเลยนะคะ ความคุ้มค่าเนี่ย
ใช่ครับ มีแบบสั่งกลับบ้างหรือ to go บ้างประมาณสัก แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ แล้วก็มีรายได้จากแฟรนไชส์นิดหน่อยกับแบรนด์ลูกๆเขาอย่าง Bubba สามสิบสาม Jaggers
แต่ที่น่าสนใจคือที่บอกว่าส่วนใหญ่เขาเลือกบริหารร้านเองใช่ไหมครับ ไม่ค่อยเน้นขายแฟรนไชส์
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลย เขาอยากคุมคุณภาพ คุมวัฒนธรรมองค์กรให้มันเป๊ะจริง
อ๋อ ครับครับ
ๆ แล้วประเด็นการผูกขาดทางใจที่พูดถึงเมื่อกี้ก็น่าสนใจมากค่ะ คือถึงมันจะไม่ใช่การผูกขาดจริง ๆ ตามกฎหมายอะไรแบบนั้นนะนะคะ แต่ TXRH เนี่ยเขาครองใจลูกค้ากลุ่มเป้าหมายหลัก คือกลุ่มคนทำงาน ครอบครัวชนชั้นกลางได้แบบอยู่หมัดเลย
ครับผม
ซึ่งอันนี้ล่ะค่ะ คือ moat หรือความได้เปรียบที่แข็งแกร่งมาก ๆ ของเขา
แล้วอะไรอะไรคือส่วนผสมที่ทำให้เกิด moat หรือการผูกขาดทางใจที่ว่านี่แหละครับ ดูจากข้อมูลแล้วเหมือนมีหลายอย่างประกอบกัน
หลักๆ เลยนะคะ มันคือการผสมผสานที่เอ่อค่อนข้างลงตัวจนลอกเลียนแบบยากค่ะ ทั้งความรู้สึกคุ้มค่ามากๆ คืออาหารจานใหญ่ แล้วก็มีของกินเล่นฟรีอย่างขนมปังเนยซินนามอนกับถั่วลิสง อันนี้ใครๆก็ชอบ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เด็ดจริงครับ
ค่ะ แล้วก็บรรยากาศในร้านที่จะดูสนุกสนานเป็นกันเอง เสียงดังนิด ๆ เหมือนไปปาร์ตี้บ้านเพื่อน มีพนักงานออกมาเต้น line dance อะไรแบบเนี้ย
อ๋อมีเต้นด้วย
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญมากๆ มาก ๆ เลยนะคะ คือวัฒนธรรมองค์กรที่ตัวผู้จัดการร้านเนี่ยต้องร่วมลงทุนในสาขาของตัวเองด้วย
โห จุดนี้น่าสนใจมากเลยครับ ให้ผู้จัดการร่วมลงทุนด้วยเนี่ย ไม่ค่อยเห็นบ่อยนะในธุรกิจร้านอาหาร
ค่ะไม่ค่อยมีใครทำแบบนี้เท่าไหร่
แล้วมันส่งผลเอ่อรูปธรรมยังไงบ้างครับ กับการบริการหรือกำไรพอจะมีข้อมูลตรงนี้ไหมครับ
มันส่งผลเรื่องแรงจูงใจชัดเจนเลยค่ะ คือผู้จัดการเขาจะดูแลร้านเหมือนเป็นร้านของตัวเองจริง ๆ เลยนะ ทั้งเรื่องคุณภาพอาหาร การบริการลูกค้า การควบคุมต้นทุนต่าง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ ซึ่งสุดท้ายมันก็สะท้อนกลับมาที่ผลประกอบการ แล้วข้อมูลก็ชี้ว่า TXRH เนี่ย มีอัตราการเติบโตของยอดขายสาขาเดิม หรือ Same Store Sales Growth ที่ดีมาก ๆ สม่ำเสมอกว่าคู่แข่งหลาย ๆ เจ้าเลย
อืมอืมอืมซึ่งก็ตอกย้ำความแข็งแกร่งของแบรนด์เขา
ถูกต้องค่ะ
แล้วถ้าเทียบกับคู่แข่งเจ้าอื่นๆล่ะครับ อย่าง Outback Longhorn หรือพวกร้านแนว Casual Dining อย่าง Chili's Applebee's อะไรทำให้การผูกขาดทางใจของ TXRH มันยังคงอยู่ได้
คือคู่แข่งแต่ละรายเขาก็มีจุดเด่นต่างกันไปนะคะแต่เหมือนว่าไม่มีใครสามารถรวมเอาประสบการณ์
อืม
plus ปริมาณ plus ราคาคุ้มค่าเนี่ยมา mix รวมกันได้ครบเครื่องเท่า TXRH อะค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเขาอะค่ะ
ครับ
ถ้าเราลองมองภาพใหญ่ขึ้นมาหน่อย จะเห็นว่า TXRH เขาไม่ได้แข่งด้วยราคาที่ถูกที่สุด หรือไม่ได้หรูหราที่สุด
อืม
แต่เขาหาจุดสมดุลที่มันลงตัวมากๆ ในใจลูกค้ากลุ่มนี้ได้สำเร็จ
แต่แต่การที่เขาเน้นบริหารร้านเองเกือบทั้งหมดแบบนี้ มันไม่ทำให้การขยายตัวช้ากว่าคู่แข่งที่เขาเน้นขายแฟรนไชส์หรอครับ มีข้อเสียในมุมนี้ไหม
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ แน่นอนว่าการขยายสาขาอาจจะไม่ได้หวือหวาเร็วเท่าโมเดลแฟรนไชส์เต็มตัว
ครับ
แต่มันก็แลกมากับการที่เขาควบคุมคุณภาพ ควบคุมวัฒนธรรมองค์กรได้เข้มแข็งมาก ๆ ซึ่ง TXRH เขามองว่าตรงนี้คือหัวใจสำคัญของแบรนด์เขาเลย การเติบโตของเขาก็เลยจะเน้นไปที่ความยั่งยืนมากกว่าความเร็วอะค่ะ
อ๋อ เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ เขาก็ค่อยๆ เปิดสาขาใหม่ในอเมริกาไปเรื่อยๆ ปีละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ แห่ง แล้วก็เริ่มขยายไปต่างประเทศบ้าง แต่ยังเล็กๆ อยู่ แล้วก็มีการพัฒนาแบรนด์ลูกๆ อย่าง Bubba's สามสิบสาม Jaggers ควบคู่ไปด้วย รวมถึงใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเสริมประสิทธิภาพ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือการปั้นคนจากภายในขึ้นมาเป็นผู้จัดการร้านนี่แหละค่ะ
ฟังดูเป็นการเติบโตที่มั่นคงดีนะครับ แล้วด้านความเสี่ยงล่ะครับ ที่ต้องจับตามองมีอะไรบ้าง
ความท้าทายหลักๆ ก็จะมาจากปัจจัยภายนอกซะเยอะค่ะ อย่างเช่นต้นทุนวัตถุดิบ โดยเฉพาะราคาเนื้อวัวที่มันผันผวน
อืม อันนี้น่าจะกระทบเยอะเพราะเป็นร้านสเต็ก
ใช่ค่ะ แล้วก็ปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงาน ค่าแรงที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆ ในอุตสาหกรรมบริการ รวมถึงเรื่องโลจิสติกส์ด้วย เพราะคนเน้นของสดมันก็จะมีchallenge ของมัน
ครับผม
แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่า TXRH เขาก็พิสูจน์ตัวเองมาแล้วนะ ว่าผ่านช่วงยากๆ อย่างตอนโควิด สิบเก้า มาได้ แถมยังเติบโตต่อเนื่องด้วย
โอเคครับ ฟังมาทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย เอ่อ มันหมายความว่ายังไง ถ้าดูจากข้อมูลหุ้น TXRH น่าจะเหมาะกับนักลงทุนสไตล์ไหนครับ
อืม ข้อมูลชี้ว่าน่าจะเหมาะกับคนที่มองหาหุ้นแนวคุณภาพและการเติบโต หรือ quality plus growth นะคะคือเป็นธุรกิจที่พื้นฐานแข็งแกร่ง มีmoat ที่ชัดเจน ลูกค้าติดแล้วเปลี่ยนใจไปใช้แบรนด์อื่นยาก
ครับ คือมีการผูกขาดทางใจที่ว่า
ใช่ค่ะ แล้วก็มีศักยภาพในการเติบโตต่อเนื่องในระยะยาว หรือที่เขาเรียกว่าเป็นหุ้น compounder
อ๋อ compounder
ค่ะ คือบริษัทที่สามารถนำกำไรกลับไปลงทุนต่อยอดให้ธุรกิจเติบโตทบต้นไปได้เรื่อย ๆ อย่างสม่ำเสมอ หรือแม้แต่คนที่เอ่อชอบทานร้านนี้อยู่แล้ว ก็อาจจะสนใจก็ได้นะคะ เพราะเหมือนการลงทุนในสิ่งที่ตัวเองรู้จักดีอยู่แล้ว
ก็น่าสนใจครับ สรุปสั้นๆอีกทีนะครับ จุดแข็งสำคัญของ T X R H ก็คือการสร้างความรู้สึกคุ้มค่าสุดๆ
ค่ะ
ผ่านโมเดลที่บริหารร้านเองเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็วัฒนธรรมองค์กรที่ให้ผู้จัดการร่วมลงทุนด้วย ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันสร้างสิ่งที่เรียกว่า การผูกขาดทางใจในกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเขาได้
ใช่เลยค่ะ มีแผนการเติบโตที่ชัดเจน แต่ก็ต้องไม่ลืมจับตาดูความเสี่ยงเรื่องต้นทุนวัตถุดิบกับเรื่องแรงงานด้วย
ครับ
มีข้อคิดสุดท้ายที่น่าสนใจจากข้อมูลนะคะ ก็คือเรื่องโมเดลที่ให้ผู้จัดการร้านร่วมลงทุนนี่แหละค่ะ
ครับ
อยากให้ลองเก็บไปคิดต่อยอดกันดูว่า การสร้างแรงจูงใจที่มันสอดคล้องกันมาก ๆ ระหว่างผู้บริหารระดับปฏิบัติการ กับเป้าหมายของบริษัทแบบนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นสูตรลับที่สำคัญมาก ๆ ของความสำเร็จในธุรกิจบริการ มากน้อยแค่ไหน นอกเหนือไปจากแค่เรื่องคุณภาพอาหาร ราคา หรือบรรยากาศที่เราเห็นเห็นกันภายนอกนะคะ
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อยอดมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้